น้อง เอฟซีเอาปูมาฝาก จิอ่อมปูให้กินเด้อมื้อนี้ ไปน็อกน้ำก่อนค่ะ ไปน็อกน้ำแข็งให้มันตายก่อนเนาะ จากนั้นเฮาก็เตรียมผักค่ะ เตรียมผักสำหรับอ่อมปูค่ะ มีใบผักอีเลิศ มีต้นหอมผักชี แต่ว่ามื้อนี้ผักชีลาวบ่มีพี่น้องเอ้ย เสียดายคัก แล้วก็มาเตรียมเครื่องตำปรุง ต้นหอม กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ล่ะค่ะ พริกใส่นิดหน่อย มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆ นี่ค่ะ ผักเฮาก็หั่นให้เรียบร้อย มีใบผักอีเลิศเด้พี่น้อง บ่มีใบผักชีลาวมื้อนี้ ที่จริงต้องใส่ชีลาว มีอีเลิศ มีใบมะอีตู่ มาแกะปูบัดนี้ มาแกะปูพี่น้องค่ะ แกะปู โอ้ย ปูหนีบมือพี่น้องเอ้ย ตาย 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 บัดนี้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย ดึงออกก็บ่ได้ บ่ตายแล้วพี่น้องเฮ้ย ซอยข่อยเด้อ โอ้ย ตาย ตาย โฟร์แมนให้มาซอยแม่นี่ มา เบิ่งบักโฟร์แมนมันมาซอยแล้ว โอ้ มันก็อยากซอยเนาะ โฟร์แมนก็ได้อยากซอยแม่ โอ้ย หนีบเจ็บคักเจ็บแน่ แม่นปูนี่พี่น้อง ตัวน้อยๆ มันเจ็บคักเด้อ พ่อบ้านก็เลยว่า มา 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 เฮ็ดหยังบ่เคยแล้วมือแล้วตีนจักเทื่อ จิเฮ็ดเองว่าซั่นว่า เจ้าโตไปอัน แคะอันนั้นมันปูออกซั่น ก็เลยได้แบ่งหน้าที่กันแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยมาแกะให้ซะค่อยแล้ว เฮาก็เลยถ่าแคะเอามันปูออกนี่ล่ะค่ะ คันนั้นน่ะแม่นจิบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ปูหนีบมือ โอ้ย เจ็บคักบ่เซาเลยเนี่ย <laughs> นี่ก็เลยให้พ่อบ้านเพิ่นก็เลยมาโขลก ต้องตำปูเด้อค่ะพี่น้อง เอาปูเนี่ยมาตำ ปูที่เฮาแกะเอาเนี่ยค่ะ มาตำ นั่นน่ะ ตำ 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 เฮ็ดจั่งซี้สองเทื่อ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็กรองเอาน้ำ เฮ็ดแล้วก็กรองเอาน้ำอีกแล้ว แล้วก็มาค้างกระทะไฟเลยค่ะ นี่มันปูเด้เนี่ยพี่น้อง นี่เอาผักพริกที่เฮาเฮ็ดใส่ ใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ นั่น ใส่ไข่นำได้จักสองหน่วยมันก็สิแซ่บค่ะพี่น้อง เบิ่งให้มันเดือดเดือดพู้นละ มีแต่มันปูเด้เนี่ยพี่น้องเนี่ย บ่มีหยังเด้เนี่ย มีมันปู ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้แล้วค่ะ ผักที่เตรียมไว้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง มีผักหยัง มะแข้งมะเขืออยู่ข้างบ้านเอามาใส่โลดค่ะ เอามาใส่ให้มันหลายๆ เป็นผัก ใส่ผักแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าของเฮานี่ล่ะค่ะ ของน้องต้นข้าวนี่ละ บ่ต้องใส่หยังหลายเด้พี่น้อง ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าละหนักเข้าไป น้ำปลาร้าแซ่บๆ โลดค่ะ ผงชูรสบ่ต้องงานนี้ เพราะว่าเฮาบ่มักละ ใส่เห็ดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่เห็ดไปจักหน่อย โอ้ย หอม หอมแล้วพี่น้อง พี่น้องหอมบ่ค่ะ เอาซิมเบิ่งก่อน โอ้ เอา ยังสงสัยอยู่อีก อยากซ้อนก่อน ซิมให้อิ่ม จิบ่อิ่มก่อนซะบ่พี่น้อง แล้วแล้วก็จิตักไปกินจ้า